ตลกเล่นไม่ยาก จะเล่นตลก เล่นไม่ยาก มีปฏิภาณมีไหวพริบมีความพยายามมีความจำยามเรืองรุ่งพุ่งเปรี้ยงดุจเสียงฟ้าแม้เทวายังสยบหลบทางให้จะหยิบเดือนดาวชมก็สมใจ ต้องร้องไห้วันหนึ่งแน่ถ้าแพ้มี
อะไร ตลกเล่นไม่ยาก วันนั้นผมเมาเล่นแววงเล่าไม่เห็นขำ เล่นยากถ้าไม่เล่นยากเขาจะซ้อมกันทำไมบ้าหรือเปล่าตลกเล่นไม่ยาก เล่นยากผมเคยเล่นแล้ววงเล่าคุยเพื่อนไม่ขำซะแหละไล่ออกกลับบ้านอีกไม่ต้องกินแล้วเหล้า
ตลกเล่นไม่ยาก ใครนะคนบอกเล่นไม่ยาก ที่ไหนเหรอเขามีการเล่นตลกพอได้ข่าวมาว่า แถวตรงนู้นเขามีตลกเฮ้ยอยู่ไม่ได้แล้วว่ะเราอยากจะไปเรียนบ้างไว้ฮะเราก็อยากเป็นตลกตาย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 
โอ้โธ่ ตลกเล่นไม่ยากว่าเล่นยากโอ้โธ่ชื่อผมเถอะ ถ้าคนอยากเล่นตลกนะ คนเป็นตลกกันไปเยอะแยะแล้วเชื่อผมที่อ๋อมีคนสอนด้วยเหรอโอ้เรื่องนี้ก็ดีนะเป็นตลกกันเหรอ กูหนาวแล้วเนี่ยเรียกผมตลกโอ้โหสั่นเงี้ยเลยโอ้ ไอ้โธ่
เอ้า เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยจริงเหรอตลกเล่นไม่ยากเหรอเฮ้ยเล่นยากมีคนสอนเหรอเอาไปด้วยดิเล่นด้วยอยากเล่นตลกไปด้วย